หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะ วันนี้เนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ในวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเรา คือมันมีปรากฏการณ์ที่เสียงร้องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะสามารถสะกดใจคนฟังได้ทั้งประเทศเลย
ครับ เป็นเรื่องที่ฮือฮาว่าจริง ๆ ถึงขนาดที่ศิลปินรุ่นพี่ที่เป็นกรรมการในรายการเนี่ยนะครับ อุทานออกมากลางรายการเลย
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันถึงเบื้องหลังเวทีดวลเพลงชิงทุน กับการแสดงของน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดม ตอนนั้นน้องอายุแค่ 12 ปีเองนะคะกำลังจะร้องเพลงดอกหญ้าในป่าปูน
ครับผม เราก็จะมาดูกันจากข้อมูลที่มีบันทึกบรรยากาศวันนั้นคำพูดต่างๆ และก็ผลที่ตามมาด้วย ว่าเอ๊ะทำไมการแสดงครั้งนั้นมันถึงได้พิเศษ แล้วก็เข้าไปอยู่ในใจคนได้มากขนาดนั้น
คือเป้าหมายเราก็อยากจะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้น ว่าอะไรคือหัวใจสำคัญ อะไรที่ทำให้เสียงของเด็กอายุ 12 ตอนนั้น มันสั่นความรู้สึกคนได้ขนาดนั้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ ลองนึกภาพตามกันก่อนนะคะ บรรยากาศในสตูดิโอดวลเพลงชิงทุนคืนนั้น คือถึงจะเป็นรายการที่คุ้นเคย แต่ความกดดันของการแข่งขันมันก็มีอยู่แล้วเนาะ
แน่นอนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งนั้นมันเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่ 52 ของน้องต้นข้าวแล้วด้วยนะครับ
โห 52 สมัย
ใช่ครับ คือเวทีอาจจะคุ้น แต่การรักษาแชมป์ไว้นานขนาดนี้เนี่ย มันมีความท้าทาย มีความกดดันมหาศาลอยู่แล้วล่ะครับ
แล้วบนเวทีก็มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง น้องต้นข้าวสุปรียาจากกาญจนบุรี ตอนนั้นอายุ 12 ปี กำลังจะขึ้นแสดงป้องกันแชมป์สมัยที่ 52
ครับผม
แล้วเพลงที่น้องเลือกมาในวันนั้น ก็คือเพลงดังของควีนลูกทุ่ง ต่ายอรทัย เพลงดอกหญ้าในป่าปูนค่ะ
เพลงนี้จริง ๆ ความหมายมันทรงพลังมากอยู่แล้วนะครับ คือเล่าเรื่องชีวิตเด็กสาวต่างจังหวัด เข้ามาสู้ในเมืองใหญ่ มีทั้งความฝัน ความหวัง ความลำบาก
มันเป็นเพลงของคนสู้ชีวิตจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันเลยเข้าถึงใจคนง่ายมากๆอยู่แล้วโดยธรรมชาติของเพลง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ
คืออะไรคะ
เหตุผลส่วนตัวที่น้องเลือกเพลงนี้ครับ มีข้อมูลจากทีมงานเบื้องหลังเขาเล่าว่า น้องบอกกับทีมงานว่า
ว่า
หนูอยากร้องเพลงนี้ให้ย่าฟัง เพราะหนูก็เหมือนดอกหญ้าที่อยู่ในปากปูนเหมือนกัน
โอ้โห คือน้องเอาชีวิตตัวเองเข้าไปผูกกับเพลงเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันเลยไม่ใช่แค่การเลือกเพลงมาร้องประกวด แต่มันมีความหมายส่วนตัวลึกๆ อยู่ข้างในด้วย
แล้วพอถึงตอนแสดงจริง ๆ ค่ะ น้องต้นข้าวก็หลับตาสูดหายใจลึก แล้วเสียงใส ๆ พอเปล่งออกมาคำแรก ดอกหญ้าในป่าปูน ยืนลำพังกลางแดดลมฝน
จากบันทึกเหตุการณ์นะครับ บอกว่าวินาทีนั้นทั้งสตูดิโอเงียบกริบเลย ทุกคนตั้งใจฟัง
จริง ๆ แค่เสียงใส ๆ ก็น่าฟังแล้วนะคะ แต่ว่า
มันมีพลังบางอย่างที่หยุดทุกคนได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ใส แต่มันมีความรู้สึก มันมีเรื่องราวอยู่ในนั้น ตั้งแต่คำแรกเลย มันดึงดูดมาก
แล้วก็มาถึงท่อนไฮไลท์ท่อนที่คนพูดถึงเยอะที่สุด ที่ร้องว่าหวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา แล้วตรงคำว่าชั้นเนี่ยแหละค่ะ ที่น้องใช้เทคนิคลูกคอแบบชั้นชั้นชั้นต่อเนื่องกัน
ๆ อือหือ ตรงจุดนั้นแหละครับที่เป็นเรื่องเลย คือลูกคอตรงนั้นเนี่ยตามที่บันทึกไว้นะครับ มันไม่ใช่แค่เอื้อนธรรมดา แต่มันทั้งคม ชัด เสียงสะอาดมาก
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่อัดแน่น และที่สำคัญคือมันเป๊ะกับจังหวะดนตรีมาก
สำหรับคนฟังทั่วไปอาจจะต้องอธิบายนิดนึงไหมคะว่า ลูกคอคืออะไร
ๆ อ๋อได้ครับ คือลูกคอเนี่ยมันเป็นเทคนิคการเอื้อนเสียง หรือการทำให้เสียงมันสั่นๆ เป็นจังหวะ เป็นเอกลักษณ์สำคัญของเพลงลูกทุ่งเลย การจะทำให้ดีเนี่ยมันต้องมีทั้งทักษะ และก็สำคัญมากๆ คือต้องใส่หัวใจหรืออารมณ์ลงไปด้วย ซึ่งน้องต้นข้าวทำได้หมดเลยในท่อนนั้น
แล้ววินาทีนั้นเองที่กล้องจับไปที่คุณตั๊กแตนชลดากรรมการ
ใช่ครับ ภาพนั้นชัดเจนมาก
คือคุณตั๊กแตนแบบ อ้าปากค้างเลยค่ะ เอามือทาบอกแล้วก็อุทานเสียงดังออกมาเลย ว้าว มหัศจรรย์มากทำได้ยังไงทำได้ยังไงเนี่ย
ครับ อุทานซ้ำๆเลยนะทำได้ยังไงทำได้ยังไง
แล้วตอนนั้นคือเสียงฮือฮาเสียงปรบมือจากคนดูในห้องส่งดังลั่นเลย ส่วนน้องต้นข้าวเองก็ยังร้องต่อนะคะ แต่ก็แอบมีรอยยิ้มบางๆออกมา
คือปฏิกิริยาของคุณตั๊กแตนเนี่ยนะครับ มันสำคัญกว่าแค่คำชมธรรมดานะ
ยังไงคะ
การที่ศิลปินระดับนี้ที่ฟังเพลงลูกทุ่งมันนับไม่ถ้วน เห็นนักร้องมาเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ย แสดงอาการทึ่งประหลาดใจออกมาแบบไม่ปิดบังเลยเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนการบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะ มันไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้บ่อยๆ
มันเหนือความคาดหมาย
ใช่ครับ มันอาจจะเหนือกว่ามาตรฐานที่กรรมการอย่างคุณตั๊กแตนเคยเจอมาด้วยซ้ำไป มันคือบางอย่างที่ว้าวจริง ๆ
แล้วความเหนือที่ว่าเนี่ยค่ะ ในมุมมองคนทำเพลงมันมาจากอะไรคะ เทคนิคล้วนๆหรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
คำถามดีมากครับ คือเทคนิคมันสำคัญอยู่แล้วแหละ แต่สิ่งที่ทำให้ครั้งนี้มันเหนือขึ้นไปอีกเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่ใช่แค่เทคนิคเพียวๆนะ
อืม
แต่มันคือการผสมกันที่ลงตัวมากๆ ระหว่างเทคนิคที่แม่นยำกับความรู้สึกและความจริงใจที่มันพุ่งออกมาจากเสียงนั้นเลย ปฏิกิริยาคุณตั๊กแตนก็เหมือนยืนยันว่า เขาสัมผัสได้ถึงอะไรที่มันลึกกว่าแค่การร้องเพลงตามโน้ต แต่มันคือการสื่อสารอารมณ์ที่แบบ โหทรงพลังมากๆ
พอร้องจบคุณตั๊กแตนก็ให้คอมเมนต์น้องบนเวทีเลยบอกว่า ลูกคอแบบนี้ ลูกเอ้ย มันไม่ใช่เรื่องที่ฝึกกันได้ง่าย ๆ นะลูก มันมาจากพรสวรรค์และหัวใจของหนูจริง ๆ ขอให้รักษาไว้ให้ดีนะลูก
คำพูดนี้ตอกย้ำเลยครับประเด็นที่เราคุยกันเมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ
คือเป็นการยอมรับจากศิลปินรุ่นใหญ่ ประสบการณ์ 20 กว่าปี ว่าสิ่งที่น้องทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝึกฝนเทคนิค แต่มันมีเรื่องของพรสวรรค์ที่ติดตัวมา แล้วก็ที่สำคัญคือหัวใจที่ใส่ลงไป
การเน้นเรื่องหัวใจนี่น่าสนใจนะคะ ในยุคที่บางทีการประกวดก็เน้นแต่เทคนิค โชว์พลังเสียงอะไรแบบนี้
ใช่ครับคำพูดนี้เลยเหมือนการให้คุณค่ากับความรู้สึก ความจริงใจที่ส่งออกมา ซึ่งมันก็ทัดใจคนดูในห้องส่งมากนะ ตอนนั้นหลายคนน้ำตาซึมตามไปด้วยเลย
ทีนี้คนก็คงอยากรู้ว่า เอ๊ะ เบื้องหลังความสามารถขนาดนี้ มีเคล็ดลับอะไรไหม น้องไปเรียนที่ไหน ฝึกยังไง มีสูตรลับหรือเปล่า
จากข้อมูลที่เรามีนะครับ กลับพบว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ หัวใจสำคัญจริง ๆ มีแค่ 2 อย่าง คือการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอทุกวันหลังเลิกเรียน อันนี้คือความพยายามล้วนๆเลย
ค่ะ กับอีกอย่างคือ
คือคำสอนของคุณย่านีครับ ผู้ที่ดูแลน้องต้นข้าวมา
อ๋อ คุณย่านี มีคำสอนหนึ่งที่คุณย่าให้ไว้กับน้อง และน่าจะเป็นกุญแจสำคัญมากๆเลย คือท่านสอนว่าเวลาร้องเพลง อย่าร้องด้วยเสียง แต่ร้องด้วยใจ
โห คำสอนสั้นๆ แค่นี้เลยนะครับ แต่ความหมายมันลึกซึ้งมาก แล้วมันก็สะท้อนออกมาในการร้องของน้องชัดเจนจริง ๆ
ร้องด้วยใจมันต่างจากร้องด้วยเสียงยังไงคะในทางปฏิบัติ
คือร้องด้วยใจเนี่ย มันไม่ใช่แค่เปล่งเสียงให้ถูกคีย์ถูกจังหวะ แต่มันคือการทำความเข้าใจเนื้อหา อารมณ์ เรื่องราวของเพลงนั้นจริง ๆ แล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาจากความรู้สึกข้างใน
เหมือนเป็นการเล่าเรื่อง
ใช่ครับ เป็นการเล่าเรื่องผ่านเสียงเพลง ไม่ใช่แค่โชว์เสียงร้องเฉยๆ นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเสียงเด็กอายุ 12 ถึงเชื่อมโยงกับคนฟังได้ลึกขนาดนั้น เพราะมันมีความจริงอยู่ในนั้นเยอะมาก
แล้วผลกระทบมันไม่ได้จบแค่ในสตูดิโอวันนั้นนะคะ พอรายการออกอากาศไป คลิปวิดีโอที่น้องร้องเพลงดอกหญ้าในป่าปูนวันนั้นเนี่ย กลายเป็นไวรัลเลย
ใช่ครับ ใน TikTok ใน YouTube ยอดวิวนี่คือเป็นล้านๆเลยนะ
คนแชร์กันเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
แล้วคอมเมนต์จากคนดูทางออนไลน์ก็น่าสนใจนะครับ มันช่วยตอกย้ำเรื่องหัวใจในการร้องได้ดีเลย มีคนเขียนประมาณว่า นี่ไม่ใช่แค่เสียงเด็ก แต่มันคือเสียงจากหัวใจของคนที่เคยลำบากจริง
โอ้โห คือคนฟังเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจถึงประสบการณ์ที่อยู่ในเสียงนั้นเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ เขาไม่ได้ยินแค่เสียงเพราะๆไง แต่เขารู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง หรืออีกคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าตอนฟังคำว่า ฉัน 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 น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว
ท่อนนี้กระแทกใจคนเยอะมากจริง ๆ ค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ
ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะลูกคอที่มันทั้งคม ชัด แล้วก็เต็มไปด้วยอารมณ์ตรงนั้นนะครับ มันไปสะกิดใจ หรือไปโดนความรู้สึกร่วมของคนที่เคยผ่านความลำบาก หรือกำลังสู้เพื่อเป้าหมายบางอย่างอยู่พอดี
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
มันเลยเป็นพลังของการสื่อสารอารมณ์ที่มันเหนือกว่าแค่เทคนิคธรรมดา สรุปก็คือ เสียงน้องวันนั้นมันมีพลังในการสะกดใจคนฟังได้จริง
เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนน้องอายุ 12-13 เนาะ แต่ถึงตอนนี้น้องก็โตขึ้นแล้ว แต่เหตุการณ์นั้นก็ยังเป็นที่จดจำเป็นแรงบันดาลใจในวงการลูกทุ่งอยู่เลย
ๆ ครับ ถ้าเรามองย้อนเส้นทางน้องต้นข้าวเองก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะ จากเด็กที่เคยประกวดและตกรอบมาก่อน
ไม่ได้ชนะตั้งแต่แรก
ไม่ใช่ครับ แต่ด้วยความมุ่งมั่ง ฝึกซ้อม ไม่ยอมแพ้ ก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ จนเป็นแชมป์ดวลเพลงชิงทุนยาวนานถึง 68 สมัย
68 สมัย สุดยอดมาก
แล้วในที่สุดก็ได้เป็นศิลปินดาวรุ่ง มีผลงานของตัวเอง
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเลยเหมือนเป็นบทพิสูจน์ที่มีชีวิตเลยนะคะว่า พรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอถ้าไม่มีความพยายาม
ใช่ครับ แล้วก็ความพยายามอย่างหนัก ก็อาจจะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีหัวใจ
มันต้องมาคู่กันจริง ๆ ทั้งพรสวรรค์ ความพยายามแล้วก็หัวใจ
ถูกต้องครับสามสิ่งนี้เลยที่ทำให้น้องต้นข้าวทำได้ดีขนาดนั้น
นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมการแสดงเพลงดอกหญ้าในป่าปูนของน้องต้นข้าววันนั้น ถึงยังเป็นที่พูดถึงเป็นที่จดจำมาถึงทุกวันนี้ มันเป็นมากกว่าแค่การแสดงที่ดี แต่มันเป็นโมเมนต์ที่ทุกอย่างมันลงตัวจริง ๆ
ครับ แล้วสิ่งที่การแสดงครั้งนั้นสะท้อนออกมา มันก็มีคุณค่าสำคัญหลายอย่างนะ อย่างแรกเลยคือ เสียงเพลงไม่มีกำแพงเรื่องอายุจริง
ค่ะ เด็กหรือผู้ใหญ่ถ้ามาจากใจก็ถึงใจเหมือนกัน
ๆ ใช่ครับ แล้วอีกอย่างคือ ความจริงใจเนี่ยไม่เคยล้าสมัย ในโลกที่อาจจะมีการปรุงแต่งเยอะแยะ บางทีสิ่งที่มันเรียบง่าย จริงแท้ที่สุดนี่แหละ กลับทรงพลังแล้วก็สัมผัสใจคนได้มากที่สุด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของน้องต้นข้าว สุปรียา กับเพลงดอกหญ้าในป่าปูนในคืนนั้นมันน่าจดจำมากๆ ก็คือส่วนผสมที่ลงตัวจริง ๆ ค่ะ ทั้งพรสวรรค์ที่มีอยู่แล้ว ความพยายามที่หนักมาก และที่สำคัญที่สุด อาจจะเป็นตัวเชื่อมทุกอย่างเลย คือ หัวใจที่น้องใส่ลงไปในทุกคำร้องทุกลูกเอื้อนจริง ๆ
มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ จากข้อมูลที่เราดูมา คือมีคนตั้งข้อสังเกตเรื่องแรงจูงใจในการร้องของน้องวันนั้น ว่าจริง ๆ แล้ว เป้าหมายอาจจะไม่ใช่แค่การป้องกันแชมป์หรือการชนะ
อ้าวแล้วคืออะไรคะ
แต่อาจจะเป็นการร้องเพื่อคุณย่านีที่น้องรักมากๆ ร้องเพื่อคนดูที่มาเชียร์ แล้วก็ร้องเพื่อหัวใจตัวเอง เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความรู้สึกข้างในออกมาให้ดีที่สุด
อ๋อ เหมือนร้องเพื่อสื่อสารความรู้สึกจริง ๆ มากกว่าจะแข่ง
ใช่ครับ บางทีเนี่ยไอ้กุญแจสำคัญที่ทำให้เสียงมันทะลุการแข่งขัน ทะลุเทคนิค ไปโดนใจคนฟังตรงๆเนี่ยอาจจะเพราะมันมาจากความตั้งใจที่บริสุทธิ์ จริงใจแบบนี้นี่แหละครับ
น่าคิดมากเลยค่ะ
แล้วนี่ก็อาจจะเป็นคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับ ในยุคสมัยนี้ที่แบบเทคโนโลยีการปรุงแต่งเสียง ภาพลักษณ์ต่างๆ มันมีบทบาทเยอะมากในวงการบันเทิง ในศิลปะต่างๆ เนาะ
ค่ะ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบไปหมด
ใช่ครับ แล้วการแสดงออกที่มันมาจากหัวใจดิบๆ มาจากความจริงแท้ที่อาจจะไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย อย่างที่เราเห็นในเคสของน้องต้นข้าวเนี่ย มันยังส่งพลังพอที่จะเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันได้ลึกซึ้งอยู่หรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับ อย่างที่บทความเขาสรุปไว้น่าสนใจว่า เสียงจากหัวใจของเด็กหญิงคนหนึ่ง สามารถทำให้ทั้งประเทศยิ้มและน้ำตาไหลพร้อมกันได้ ปรากฏการณ์แบบนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับคุณค่า หรือความโหยหาในความจริงใจของคนในยุคนี้กันแน่
น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ